กินกับป้าเล็กค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เมนูก็จะเป็นน้ำพริกกะปินะคะ กินกับหน่อไม้ แล้วก็ถั่วพลูเนาะแล้วก็มีผักกาดนะคะ ตำลึงผัดไข่ ปลาจิ๊กโก๋ทอดกรอบๆมากินข้าวด้วยกันนะคะ หน่อไม้เอาออกมาจากช่องฟิตนะคะทุกคน หน่อไม้จิ้มน้ำพริกกะปิ อร่อยมาก น้ำพริกกะปินี่เราตำแล้วนะคะทุกคน ตำเยอะๆเลย แต่ไม่ต้องปรุง เอาใส่ช่องฟิตไว้ เวลาเราจะกินเราก็แบ่งเอามาปรุงค่ะเนี่ย ใครที่อยู่หออยู่คอนโดนะ ขี้เกียจตำบ่อยๆ ตำแล้วก็ใส่กระปุกไว้ใส่ช่องฟิต เวลาจะกินแล้วก็ตักแบ่งเอามาปรุงเฉพาะที่เราจะกินค่ะ ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วย เราอยากกินตอนไหนหิวตอนไหนเราก็แบ่งเอามาปรุงได้เลยค่ะ เขาจะไม่แข็งนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน นี่ ป้าเล็กตำไว้เต็มกระปุกเลยนะคะก็ทยอยเอามากินเนาะนี่นะคะนี่เขาจะไม่แข็งอยู่ในช่องฟิตนะคะอันนี้คือยังไม่ได้ปรุงนะคะแค่ตำพริกกะปิธรรมดาแต่ยังไม่ได้ปรุงนะคะ เราก็แบ่งเอามาปรุงแบบนี้เนาะ ตำครั้งหนึ่งก็กินได้นานค่ะ แบ่งทยอยเอามาปรุงกินนะคะ น้ำพริกอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะทุกคนน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาร้าอะไรก็ได้ค่ะเหมือนกันหมดคือเราตำแบบแห้งไว้ก่อน แล้วเราค่อยเอามาปรุงทีหลัง ป้าเล็กก็จะทำแบบนั้นนะคะไม่ต้องตำบ่อยๆ เราปรุงเราก็ใส่น้ำต้มสุกหน่อยนึง ใส่มะนาวใส่น้ำปลา น้ำตาลแค่นั้น ใครกินผงนัวก็ใส่ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ ง่าย ปลาจิ๊กโก๋ แต่อันนี้ทอดไปเยอะไม่ได้นะ ไม่อร่อย ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า ว่าถ้าค้างคืนแล้วอะเหมือนจะเค็มขึ้นมากกว่าเดิม เขียว ตำลึงผัดไข่ค่ะ พอดีผัดตั้งแต่เช้า สีก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อร่อยดีค่ะ ถั่วพูเพื่อนบ้านให้มา ของเราปลูกยังไม่ติด อาจเป็นเพราะเราปลูกในกระถาง เราได้กินช้าหน่อย โปรตีน <laughs> ดีนะเห็นก่อนเห็นไหม นอนแอ้งแม้ง